ผมไปรอบนเรือเลยพร้อมพร้อมเต็มคอนเทนเนอร์เลยพี่โอ้ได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 ้
เชี่ยมันเอาจับลิงยัดคอนเทนเนอร์
โอเคโอเคพี่โอเคครับครับครับโอเคครับพี่แค่นี้ครับพี่โอเคครับพี่โอเคสวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคนไอ้ชิโกคิมแม่งจะค้าลิงจริงว่ะมันจะจับใส่ตู้คอนเทนเนอร์อ่ะคนคิดว่าไงวะถ้าคุณอยากให้ผมล้างแค้นมันกดคอมเมนต์อีโมจิหัวใจอยากเล่นอยากเล่นไม่มีครับไม่มี คำหาพ่อมึงอะ โอเคทุกคนเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวนี้ผมเห็นใน TikTok อ่ะมันมีลิงสายลับเว้ยผมจะแปลงร่างเป็นลิงสายลับแล้วกันนะไม่ได้แปลงร่างหรอกคือปลอมตัวเป็นลิงสายลับอ่ะผมซื้อ costume ลิงสายลับมาผมจะแฝงตัวไปดูกระบวนการมันที่ว่ามันศึกษาเอาลิงเอาอะไรมาจากไหนผมจะช่วยลิงพวกนั้นเว้ยทุกคนคิดว่าผมจะช่วยพวกพวกพวกลิงพวกนั้นได้ไหมทุกคนลองคอมเมนต์มาดูดิเออว่าแบบช่วยได้ครับพี่ฟิล์มช่วยไม่ได้หรอกไอ้ควายไอ้โง่อะไรเงี้ยก็ว่าไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดเป็นลิงสายลับก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเหมียวเหมียวเหมียวกวัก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 นี่คือเสียงลิงนะครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะเออไปแอบในป่าก่อน